โลกเปลี่ยนแปลงเร็ว มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลา ถ้าคุณคิดว่าการเรียนมหาลัยคือการเรียนแต่วิชาเก่าๆเอาแต่ท่องจำ แค่นั่งฟังและจดตาม ขอให้คุณลืมไปได้เลย เพราะที่สาขาของเราไม่ได้เรียนแบบนั้น เราเน้นให้คุณลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จริง ใช้อุปกรณ์จริง ได้ประสบการณ์จากการทำงานจริง เพิ่มโอกาสได้งานกันจริงๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของนักศึกษา เราขอแนะนำหลักสูตรที่เปิดสอนหนึ่งเดียวในประเทศไทย กับสาขาครุศาสตร์อุตสาหการเชื่อมประกอบ เปิดสอนอยู่หนึ่งหลักสูตร คือ หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมการเชื่อม เรียน สี่ ปี แบ่งเป็น สอง แผนการเรียน คือ หนึ่ง แผนการเรียนปกติ รับนักศึกษาระดับ มัธยมศึกษาปีที่ หก และปวช ทุกสาขา หรือเทียบเท่า สอง แผนการเรียนเทียบโอน รับกลุ่มปวส ด้านอุตสาหกรรม สาขาของเรา มีอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ และเต็มไปด้วยประสบการณ์ในการทำงานจริง พร้อมให้คำปรึกษาเมื่อนักศึกษาพบปัญหาและไม่เข้าใจ มีอาคารและห้องปฏิบัติการสำหรับการเรียนรู้ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนที่ได้มาตรฐาน มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบถ้วน บรรยากาศในการเรียนที่ดี ซึ่งสาขาของเราจะเรียนอยู่สองด้านนั้นก็คือ ด้านครูช่าง สำหรับการจัดการเรียนการสอน เราจะผลิตครูช่างที่มีคุณภาพ มีความเป็นครูและผู้นำ มีความรู้ความสามารถ พร้อมสำหรับการเป็นครูช่างในอนาคต ด้านวิศวกร เราจะมุ่งเน้นผลิตบัณฑิตด้านอุตสาหกรรมงานเชื่อม การออกแบบและพัฒนา โดยมีวิสัยทัศน์ที่ว่าบัณฑิตนักปฏิบัติ มีฝีมือระเบียบวินัยน้ำใจ เป็นเลิศในด้านเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมที่มีคุณค่าแก่สังคม เพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาการจัดการศึกษา สร้างคนสู่งานเชี่ยวชาญเทคโนโลยี ดังนั้นจบออกมาแล้ว สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ครูช่างเชื่อม ช่างเทคนิคอุตสาหกรรม ช่างซ่อมบำรุง และครูช่างเทคนิคพื้นฐาน ในระดับอุดมศึกษา สถาบันอาชีวศึกษาทั้งของภาครัฐและเอกชน สอง วิทยากรฝึกอบรมอุตสาหกรรมด้านงานเชื่อม หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง สาม นักวิชาการที่เกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมด้านงานเชื่อม สี่ เป็นวิศวกรตรวจสอบคุณภาพ นักออกแบบวิเคราะห์ การตรวจสอบงานเชื่อม และนักพัฒนาเทคโนโลยีงานเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อม ลวดเชื่อม และอุปกรณ์งานเชื่อม ห้า เป็นผู้ประกอบการ เป็นหัวหน้าคุมงาน และเป็นที่ปรึกษาด้านอุตสาหกรรมงานเชื่อม ถึงเวลาแล้วที่เราจะเลือกเรียนหลักสูตรที่มีคุณภาพ อย่ายอมให้ค่านิยมเก่าๆ มากำหนดชีวิตคุณ มาสร้างอนาคตตั้งแต่วันนี้ ที่สาขาครุศาสตร์อุตสาหการเชื่อมประกอบ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น